หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้มีการนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นพิเศษในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นบุตรสาวคนเล็กของอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานชินวัตรเป็นที่รู้จักในสังคมไทยมายาวนาน ตั้งแต่เมื่อครั้งนายทักษิณยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในฐานะหนึ่งในแคนดิเดตที่อาจได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี ด้านการศึกษาอุ๊งอิ๊งแพทองธารสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมต้น จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ มัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนมาแตอีวิทยาลัย ปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปริญญาโทสาขาวิชา เอ็ม เอส ซี International Hotel Management ที่มหาวิทยาลัยเซอร์เวย์ประเทศอังกฤษ ทั้งนี้อุ๊งอิ๊งแพทองธารยังเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัด และกรรมการมูลนิธิไทยคม นอกจากนี้ยังเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการอื่นๆ เช่น โรงแรมโรสวูดกรุงเทพ เทมวัลลีเขาใหญ่ และ The Sister Nail and More เป็นต้น ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพทองธารถือหุ้นรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัท มูลค่าประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ซึ่งอุ๊งอิ๊งแพทองธารเริ่มเข้ามามีบทบาทในเส้นทางการเมืองอย่างจริงจังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ประกาศลาออกในงานนั้น และเปิดตัวแพทองธารเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรมของพรรค ต่อมาในการประชุมของพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุ๊งอิ๊งได้รับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย จากนั้นในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ๊งอิ๊งได้กล่าวว่าพร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ต่อมาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ พรรคเพื่อไทยได้แต่งตั้งให้เศรษฐาทวีสิน เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จากนั้นได้มีการเสนอชื่ออุ๊งอิ๊งแพทองธาร อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พร้อมกับเศรษฐาและนายชัยเกษม จนกระทั่งนายเศรษฐาได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อมาในที่ประชุมพรรคได้มีมติเลือกแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ซึ่งเป็นคนที่แปดโดยเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าว และล่าสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคม ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย สรุปผลการเสนอชื่อ แพทองธารแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งที่ประชุมสภาจะโหวตเลือกกันในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่า คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะสามร้อยหกสิบกรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ